วัดBangnomko Cup ครั้งที่สองครับประเภทประชาชนทั่วไป เป็นการพบกันระหว่างทางด้านทีมงานของ ที พี เซเว่น พบกับทางด้านทีมงานของบ้านตาพุธครับ
Make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind for your grave.
บ้านตาพุธที่มันเอาเด็กปทุมคงคาเมื่อเช้ามาเล่น อ่าดูฮะความสดกับความเก่าว่ามาดูกันคู่นี้ กันในขึ้นเวลาแรกด้านทีมงานของ ที พี เซเว่นครับใส่เสื้อสีขาวครับกางเกงธรรมดาครับถุงเท้าสีแดงพอเวลาทีมงานของบ้านตาพุธครับใส่เสื้อสีแดงครับกางเกงแดงครับถุงเท้าขาวในคู่นี้
เอาตอนนี้ขยับเข้ามาลูกนี้วิ่งยาวๆได้บอลมาจอนี้ครับแล้วเคาะคืนเข้ามาทางด้านหลังสุดตอนนี้ก็ไม่ได้จะฟ้องนนทพัฒน์ให้มาทางด้านขวาชาสวัสดิ์อยู่ที่จะฟ้องกับปริยวัฒน์เอาละว่าตอนนี้ครับยังไงครับ คู่นี้ครับสองวันเล่นด้วยกันมาที่ฟ้องนนทพัฒน์มาที่เทพเจ้า
ประตูปลอม
เทพเจ้าแล้วแทงมาทางด้านขวาตอนนี้ก็มาได้สวยมีโอกาสขยับไปสอนเมกาออกมาทางด้านหลังสุดตอนนี้ยังไงเจ้าสอนให้มาที่เจ้าสอนแทงซ้ายมาที่เจ้าฟ้องนนทพัฒน์กลับมาทางด้านซ้ายมาที่เทพเจ้างานวัดจะเป็นกระบอลออกข้างไป
นี่ลูกทีมเขามาเลยนะ ลูกทีมเด็กเขามาเลย ก็ได้เป็นลูกคิกเข้ามาวันทีมงานของ เอ อาร์ ที พี เซเว่น ครับความเร็วขึ้นไปครับวันทีมงานของ ที พี เซเว่นครับออกมาเร็วนี้นะครับขวา ไปแล้วจังหวะนี้ครับนี่สาสวัสดิ์เดี๋ยวมาจังหวะนี้ครับเก็บมาได้อยู่กับทีมงานของนี่ครับ ที พี เซเว่นถือว่าชุดนี้มาจัดเต็มทีเดียวว่าทีมงานของ ที พี เซเว่นครับนี่นะสมดูครับแบบจะบทจะพี่แบบหนูน้องๆจากปทุมคงคาได้หรือไม่ครับมาชมกันจังหวะนี้การปกครองของทีมงานของ ที พี เซเว่น ครับไหลมาจากขวานี้ครับทางด้านนี่จังหวัดตามมาจังหวะนี้จะพลิกจะไปแล้วก็ยังไงครับลูกนี้โดนทีมหลุดออกข้างสนามไป
เอาแล้วก็ตอนนี้ก็มาที่ลูกคิกอินสนาของทีมเซเว่นกันเลยครับมาล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มในรายการเดินสายที่ดีสุดเสียมาที่ยางอาร์ทีบีซูเปอร์คัพนะเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จด้วยในทางด้านของทีมเซเว่นแล้วจังหวะนี้สวนเข้ามาแล้ว กูชมไม่ได้นะจะโดนเด็กสวนเอามาโทษ เอาเลยมาที่ลูกคิกอินกันจังหวะนี้ครับมาที่สาสวัสดิ์ศรีสาสาหสวัสดิ์กับมาที่เทพเจ้างานวัดขยับเทพเจ้างานวัดตอนนี้อยู่ทางซ้ายยกข้ามฟ้า
โอ้โห
มานี่ครับมาธนาคารสอนเองอ่ะ
เอาครับเป็นลูกส่งโดยพระสามตัวนะที่มาของนี่ครับบาตพุทธดูว่าความสดกับความเก่าจะจะทำได้หรือไม่ได้อาจจะมาที่มาของปทุมคงคาเอาในบ้านจะพิจไปนี่ครับเป็นที่มาของนี่ฮะบ้านตะพุทธอาจารย์เจ้าอามของทีมงานของบ้านตะพุทธครับโยกหามาจังหวะนี้ดับเบิลมันได้สวยอาแล้วพลิกบิดมาไปแล้วจ้าไปแล้วว่าสายแหวนจากปทุมคงคาจะพลิกจะไปมาโดนจากวันนั้นจังหวะนี้ตัดโต้ของทีมงานของทีแล้วก็ทีพีเซเว่น
เอาแล้วตอนนี้มันจะฟ้องมัตพัฒน์ขยับมาที่ชาสวัสดิ์สาหสวัสดิ์ยกหายเลยตอนนี้กำลังจะจับบอลขยับมาไม่มีเพื่อนเติมเอาแล้วตอนนี้ย้อนกลับมาใหม่ย้อนกลับมาแล้วแปรคืนมาที่ฟ้องตาพัฒน์ขยับซ้ายเมกาโอ้โหดีไงไปติดบล็อกก็ตอนนี้กระบอลออกหลังไป
ครับและเป็นลูกคันเดอร์ครับและทีมงานของทีพีเซเว่น ครับและมาจังหวะนี้ให้ทางด้านสหัสวัสดิ์นี่ครับโชว์ฟอร์มได้ดีดีเดียววันรายการนี่ฮะ อาร์ ที พี วัดลาดประดุกนี่ครับของด้านทีมงานของทีพีเซเว่นอะไรว่าจะฟ้องไหลมาจังหวะนี้จะพลิกจะไปโดนหนักกว่าได้อยู่ของด้านทีมงานของนี่ครับบรรพุทธไปแล้วจ้าไหลมายังอยู่และใส่ขวา หลุดออกหลังไป
เอาตอนนี้มาที่ผู้สาวตูธนาของบ้านตะพุธบ้านตะพุธโรเลไหลสั้นๆกันตอนนี้ก็เช็คกันใหม่เจอกันวัดนี่ขยับมาแล้วเปิดให้มาตอนนี้ก็ไม่ผ่านเอาเลยแก้ไขกับปฏิบัติตาพุทธที่บอลไม่พาไปแล้วเว้ยไม่
เมกา โก้ โก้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 
นี่นะครับมาจากการยิงจากผู้เล่นหมายเลขหกนันทชรเม
เอกา ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูศูนย์ก็ในทีมของทีวีเซเว่นจากการจะสอนเมกาอ่าครับโอ้โหนี่ครับความเก่าขึ้นนำความสดของด้านทีมงานของบ้านพุทธไปแล้วอ่าแล้วจะบทจะบี้จะยังไงเวลาทีมงานของนี่ครับบ้านพุทธโดยทางด้านอาร์มนี่ครับแบกอายุมาดูครับจะของบอลบิดซ้ายบิดขวาจะเจาะเกมรับของด้านทีมงานของทีพีเซเว่นได้ไหมล่ะจ้า
เอาตอนนี้ก็จะจอดได้ไหมได้ไม่รู้ตอนนี้โดนไปแล้วหนึ่งตุ่มมันจะไม่ช่วยมันอยู่ไม่ได้โอ้โห นี่ครับมาผู้สาตูมากความสามารถครับอย่างเจ้าโฟกอนุสรณ์อัตสาระนี่ครับผู้สาตูเดินฉายโอ้ชั่วโมงนี้ฟอร์มกำลังท็อปกำลังดีเลยทีเดียวเชียว
นี่ครับตอนนั้นปีเตอร์โฟกแล้ววันทีพีเซเว่นอ่าแล้วจังหวะนี้ไหลย้อนคืนมาก่อนวันทีพีท่านท่านที่มาของบ้านตะพุทธมองซ้ายมองขวาตีบอลมาจังหวะนี้เก็บบอลได้วันที่มาของนี่ครับบ้านตะพุทธฝากมาในวันนี้จะบดจะบี้จะจี้จะได้หรือไม่ได้ท่านที่มาของบ้านแล้วก็บ้านตะพุทธจังหวะนี้เอ้ย ดูเฮ้ยโอ้โหดูลีลาเป็นไงอาร์มลูกนี้นี่เป็นไง
โอ้โหนี่ฮะถอดก่อนแล้วค่อยใส่แล้วก็มานิ่งด้วยแล้วโอ้โหนิ่งเหลือเกิน
นี่ นี่เป็นไงนิ่งเหลือเกิน
ขยับเข้ามาด้วยกระบาตาพุทธขยับมาทางซ้ายจับบอลมาเจ้านี้ก็ยังโยกตักเข้าในให้มาทางขวาเอาแล้วเว้ยเจอบีบเจ้าฟองเจ้าฟองแข็งกว่าเจ้านี้ก็มา
โดนบีบเลย
ผู้สินก็ให้เป็นลูกคิกอินเลยจังหวะนี้ชนะของทีบีเซเว่น
ครับทีพีเซเว่นนะจะฟ้องนะเวลาที่มาทีพีเซเว่นตกมาให้ทางด้านนี่ครับสหสวัสดิ์สหสวัสดิ์ไหลมาจากวันนี้ให้ทางด้านจังหวัดวิวัฒน์ศรียนนท์ไหลมาจากวันนี้แล้วจะพลิกจะบิดจะไปทางด้านจะสอนอาละวาบอลไปแล้วครับทางด้านสายแวนจับกระดุมคาใส่ขวาโก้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 
โอ้โหเลือดเชื่อ
เอาแล้วกลับมา
ลูกเสกมาแล้ววัยรุ่นโนนี่ก็มาลูกเสกมาเฉยนะผู้สอนบอกว่าลูกนี้ขออนุญาตไม่เซฟนะจ๊ะโอ้โหยากเหลือเกิน
นี่ ลูกเซ โอ้โห ใส่ขวา ยิงโหดเหมือนโกรธใครมาครับจังหวะนี้เอาครับกลับมาสมานเกอร์
เสมอกันแล้วก็ตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งขยับมาเดียวฟ้องนนทพัฒน์นนทพัฒน์ครับมาขวาในนี้บริษัทเมกาปิดหนีพิษหนีพิษก็แล้วโยกตัดเข้าซ้ายโอ้โห
โอ้ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่
โค้ชเขาเล่นในคอมเมนต์เล่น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 กันในคอมเมนต์
โอเคครับ นี่ครับผู้ชมทางบ้านครับบอกฝากบอกสีแดงด้วยครับโดนยิง
โค้ชโค้ชโค้ชมาจากคงคา
อ๋อนี่ฮะโค้ชประตูคงคาเนี่ยนี่
โดนยิงวิ่งรอบตึก
เอาละตอนนี้ครับกลับมาที่ลูกที่กินเลยก็จังหวะนี้แล้วผู้สิทธิ์ว่าเป็นการขอเวลานอกพักสักครู่สัตนาของบ้านตาพุทธ
ยังคงสมันกันเสมอกันอยู่ครับในคู่นี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เน็ตผมหมดเลยเลย จะไลฟ์ก็หมด
ถ้าแปดมี
เน็ตเน็ตเน็ตหมดเน็ตหมด
ร้อน
ผมจะเติมเมื่อเมื่อวันเนี่ย สนามสว่างแต่ล่างคือมันสว่าง เอามาดูเกมกันต่อครับในช่วงเวลาแรกครับอย่างคงสมันก็เสมอกันอยู่ครับคู่นี้ครับอีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทางด้านทีมงานของ ที พี เซเว่นครับทางด้านทีมงานของบ้านตะพุทธนะ โอ้โหนี่ครับเก็บบอลได้อยู่ด้านทีมงานของบ้านตะพุทธนี่ครับสายแหวนนี่ครับสายแหวนจากเอกมัยลูกนี้มา บอลหลุดออกไปก็จังหวะนี้ครับแต่เป็นลูกเล่นโดยทางด้านทีมงานของ ที พี เซเว่น แต่เป็นลูกกินกินเข้ามานะครับซ้ายอ๋อแต่หน้าสหสวัสดิ์ของบอลอยู่ทางสหวัฒน์ครับทางด้านทีมงานของ ที พี เซเว่น สหวัฒน์ไปแล้วครับมาบอลแหวนไปแล้วแหวนไปแล้วมาแล้วสอนแล้วก็จังหวะนี้แล้วก็ไปยังอยู่จะซ้ำยังอยู่ ลูกนี้จะช่วยกันเคลียร์มาได้ครับด้านที่หมายของบ้านตาพุธครับ
เอาตอนนี้ครับพัฒนาของทีพีเซเว่นตอนนี้พยายามที่จะกดดันเพื่อหาประตูขึ้นนำแล้วก็ตอนนี้ครับแล้วไหลมาทางซ้ายขยับที่เมก้าให้มาที่เทพเจ้างานวัดขยับแตกมาตอนนี้ก็ยังไงก็โดนดักได้ไปแล้วเว้ยเด็กมันซิงเด็กมันแว้นเด็กมันแว้นเด็กมันซิงแล้วก็จังหวะนี้ดึงหลอกหลอกหนึ่งไหลซ้ายมาที่หมายเลขแปดเอาแล้วเว้ยตอนนี้ก็บ้านตาพุธขยับมาแทงออกไปทางด้านกับขวาด้านขวาไหลเข้ากลางมาได้สวยแล้วตอนนี้ก็ขึ้นเกมแล้วแทงขาแยกมาเจออาร์บริทรให้มาขวาแล้วก็ตอนนี้ทันด้วยใช้ขวาโอ้โหแทงไปเชฟเอาแล้วตอนนี้ก็ชากลับมาขยับมาที่สาสวัสดิ์สาหสวัสดิ์ไหลมาไม่ดีตอนนี้ก็โดนสวนเข้ามาเป็นบ้านตาพุธ
โอ้
อ่าจะใส่ลูกไฟกันอย่างเดียวเลยว่ามาพอได้ลูกหนึ่งก็ไม่ได้ใจเหลือเกิน เอาแล้วตอนนี้กลับมาที่ทางด้านของผู้ชายตัวเล่นตอนนี้ครับวันที่โฟอนุสรณ์ให้มาทางซ้ายตอนนี้ครับตีบอลมามาทางด้านกขวาปณิสาสวัสดิ์ศรีสาอยู่ที่วลิธรอ่าวลิธรให้มาที่เทพเจ้างานวัดไหลเข้ากลางแล้วก็บิดหนีบิดหนีที่กับปฏิสรเมกาอยู่ที่สหสวัสดิ์สหสวัสดิ์ยังไงดีสหสวัสดิ์ยังไงดีจ้าแตะหนีมาไม่ผ่านแต่กระบอลออกข้างไป
ออกข้างไปจังหวะนี้แล้วลูกคิกมาครับนราชวัฒน์แล้วครับพาบอลขึ้นไปวันที่มันของนี่ครับทีพีเซเว่นนี่ครับทีพีเซเว่นอยู่ที่ทศวัฒน์ธนจวัฒน์นี่ครับวิวัฒน์ครับเจ้าพ่องานวัดอ่ามาจังหวะนี้สองวัดแม่งลงมาคู่กันจังหวะนี้แม่พากันมันทีเดียวครับสองวัดอ่าแล้วครับเป็นบอลทางด้านสอนเมกาไหลมาทางด้านสาวัฒน์สาสาวัฒน์ไหลมาทางสอนเดี๋ยวหลังขึ้นมาก่อนแล้วที่มันของทีพีเซเว่นจะตีบอลจะเจาะจะได้หรือไม่ได้แล้วก็อย่างหวะนี้ก็หลุดออก หลังไป
เอาตอนนี้ครับมาที่ลูกคอนเนอร์นะตอนนี้ก็สัมภาระของ ที พี เซเว่น แล้วก็ตอนนี้ครับมาได้บอลยกคืนกลับมามาที่อาร์ตวลิธรอาร์ตวลิธรยึกยักซ้ายขวาซ้ายอยู่วลิธรไอ้ตัวนี้เดายากครับได้สองเท้านี่ครับผู้เล่นจากราชวิทยาบางเขนทางด้านของเจ้าอาร์ตวลิธรเอาแล้วว่าตอนนี้สอนเม กาเมกามาที่วลิธรขยับแตะขวาแล้วก็ได้เป็นลูกคอนเนอร์กันตอนนี้ทางด้านของทีเซเว่น
ครับเป็นจังหวะคอนเนอร์และที่มาของทีพีเซเว่นจะเล่นโดยธนจวัฒน์สหัสวัฒน์สหัสวัฒน์ครับจังหวะนี้ครับแล้วไหลมายัดมาจังหวะนี้เราจะสอบเมกาเอาแล้วจะพลิกจะบิดจะไปแล้วแป้นไปแล้วนะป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 ะไปแล้วก็ใส่ซ้ายยังอยู่อ่า ครับนี่แล้วจะจะโค้งครับเป็นโค้งไหลมาจังหวะนี้น้ำหนักไม่ได้เอาแค่บอลมาในจังหวะกระโต้และดีมาของบ้านแล้วก็บ้านตาพุธเอาละครับไหลมาในวันนี้โดนดักหลุดออกข้างสนามไป
เอาก็ตอนนี้ครับแม่เวลาตอนนี้ใกล้จะหมดเต็มทีเต็มทนแล้วเว้ยแล้วที่ลูกคิกอินขยับย้อนกลับมาแล้วก็หมดเว
ลา หมดเวลาการแข่งขันครับนี่คือเวลาแรกครับยังคงเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูหนึ่งครับแต่นาทีพีเซเว่นกับนาทีแมนของบ้านตาพุธครับ
มาดูว่าคือเวลาหลังครับเด็กๆชุดนี้ก็จะสามารถต้านทานทางด้านของความเก่าอย่างทีพีเซเว่นไหวหรือเปล่านะมาดูกันขยับมาที่เซนเตอร์แบ็กในคนนี้ให้มาทางด้านขวาจากประเทศดิเซนด้านขวาโยกมาแล้วเปลี่ยนจังหวะนี้ก็ยังไงคู่นี้แข็งโป๊กขยับแย่งมาเม กไม่ได้จะได้ก็ตีเซฟขยับมาทางซ้ายปฏิบัติตาพุทธเอาเลยจังหวะสวนกลับโตกลับไหลมาแล้วยัดติดบล็อกแล้วก็ออก ข้างไปให้ตอนนี้ครับ
ออกข้างไป อ่าเป็นลูกคิกอิงเข้ามาแล้วนะทีมงานของบ้านพุทธครับย้อนหลังคือกรรมกรกันนะทีมงานของบ้านพุทธโยกไปพลิกมาโยกไปพลิกมาจากแหวนลายเส้นมาจากวันนี้อ่ายังอยู่ยังแข็งยังอยู่ยังแข็งยังสูงยังถ่ายย้อนคืนกรรมกรกันนะทีมงานของบ้านพุทธเตะบอลอยู่ที่ทางด้านเซนเตอร์บ้านพุทธตีบอลกลับซ้ายอ่าแล้วครับไอ้หนุ่มจากปทุมวงคามาดูกันเลยจังหวะนี้จะต้านทานทางด้านทีพีเซเว่นจากยีนเมืองนนท์ได้หรือไม่ได้
เอาละตอนนี้ก็วิ่งสวนเข้ามาบ้านตา พุทธเอาวิ่งมายังตีระวังระวังระวังโยนมาตอนนี้ครับมาที่สาสวัสดิ์สหสวัสดิ์พลิกมาหลบสองแต่ลอดขาโอ้โหใครเนี่ยสาสวัสดิ์ไอเวนเก่งเหลือเกินกลับมาที่สอนเมกาขยับมาที่อิทธิพลบุญเสิร์ฟขยับมาที่สอนเมกาเอามาทางความที่สหชาวัฒน์เล่นได้ตอนนี้ครับมาที่อาร์บริธร อาร์บริธรตอนนี้ครับแม่ย้อนคืนกลับมาทางซ้ายมีจานตองนี่ครับอิทธิพลบุญเสิร์ฟขยับมาขวามาที่สอนเมกาแทงมาอิทธิพลบุญเสิร์ฟโอ้
ยังอยู่
ยังทัสบอลตอนนี้กระบอลออกหลังไป
ได้เป็นลูกคอนเนอร์นะทีมงานของทีพีเซเว่นอ่าครับนี่ครับอาจารย์จังหวะนี้ครับจะได้เป็นลูกคอนเนอร์ไปนะทีวีของทีพีเซเว่น ลูกคอนเนอร์จังหวะนี้เดี๋ยวดูว่าผู้ตัดสินบอกหนึ่งเวลาครับ
เอาแล้วไหลกลับมาแต่ที่สอนเมกาให้มาที่อาร์ตวันลิพอโอ้โหดีครับมาโอ้เดี๋ยวผมบอกเลยว่าไอเด็กคนนี้ครับซ้ายขวาเนี่ยมันได้เท่ากันเป๊ะเลยผมบอกให้
นี่ครับซ้ายขวาร้ายพอกัน
อันตรายชิบหายและนี่ยกกลับมาขยับมาอีกหนึ่งทีระบงมาตอนนี้ก็ยังไงเข้าทางอยู่เมกาให้มาที่ทางฝั่งของทีพีเซเว่นแต่หลบแล้วก็จะได้เนื้อฟาว
โอเคขอโทษกันไปครับนักกีฬาขอบคุณมากครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
เอาครับเป็นการฟาวในจังหวะที่หนึ่งนะครับตอนนี้ครับฟรีคิกสำหรับทางด้านของทีพีเซเว่นเล่นเร็วทันทีครับเอาแล้วตอนนี้จับกลับมาที่อาร์ตบริธรให้มาอยู่ที่สหสวัสดิ์เปิดยาวเข้ามาตอนนี้ก็เมกามาไทยโอ้โห
ลูกนี้ใส่ด้วยซ้ายข้ามคานลงไปเฉยนี่ธนาสหวัฒน์สหสหสรัตน์วันนี้มาแล้วครับมาแล้วนักทีมงานของบ้านพุทธอ่าแล้วครับไปแล้วโดนหลังตัดโตมาจากวันนี้นักทีมงานของบ้านพุทธพาบอลจีมาอ่าแล้วครับพาบอลจีมาหลักขวางมาจากวันนี้แล้วก็หลุดออกข้างสนามไป
เอาครับตอนนี้ยังกลับมาเล่นกันต่อกันในช่วงเวลาตอนนี้ครับเหลืออยู่ประมาณแปดนาทีกว่ากันในเวลาตอนนี้สมันเกินเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพ่อพี่น้องเอาละจบจากคู่นี้นี่เรายังมีฟุตซอลสนุกสนุกให้ลุ้นกันอีกหกคู่ด้วยกันนะ
ไปแล้วเสียงไปแล้ว โอ้โหดีครับ
โอ้นี่ก็ต้องบอกว่าเราเดินทางกันมาตั้งแต่แปดโมงเช้านะตอนนี้ก็เข้าสองทุ่มไปแล้วตอนนี้สองชั่วโมงแล้ว
เออแปด ลากยาวๆมาเลยครับ ซุ้มเสียงก็จะแหบแห้งไปบ้างขอประทานอภัยด้วย
เอาครับเพราะว่าอาจจะต้องมีเก็บไว้ใส่พรุ่งนี้อีกนะพรุ่งนี้มีจะมีหลายสิบคู่นะ
นี้ผมบอกได้เลยครับใครไม่ชมที่ใครไม่มาชมที่สนามนี่ถือว่าพลาดนะในรอบน็อกเอาท์แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับเก็บบอลที่อยู่ทางด้านทีมงานของนี่ฮะทีพีเซเว่นอ่าพัฒนาสหสวัสดิ์สหสวัสดิ์จะไปยังไงโยกมาจังหวะที่ไทยซ้ายหลุดออกหลังไป
เหมือนจะรีบร้อนไปนิดนึงกันนะครับเขาจะวัดกันเลยครับเลือกที่จะยิงไกลใส่แต่วันนี้แต่ว่ายังไม่เป็นผลครับมาที่ผู้สาตูเอาแล้วโยนมาไกลยาวปฏิบัติตาพุทธเอาแล้วตัวนี้ตัดได้ชาคาชาวัดบาทโอ้โห ไม่ทันก็จะได้กระบอลออก หลังไป
เราจะออกบอลเลยจะทำสามตู้นะที่มันของพัฒนพลควางวินบึ้มมาจากวันนี้ยังดักไม่ได้อ่าแล้วก็นาทีมานของทีวีเซเว่นนะสหสวัสดิ์สหสวัสดิ์ไปแล้วครับไหลมายังติดจะเป็นตัดตะโต้เลยก็ยังแข็งยังแข็งแล้วจะปับปับปับไปใส่ขวาแล้วก็หลุดออกข้างสนามไป
เอาแล้วตอนนี้ครับมาลุยกันต่อครับหลังจากลูกที่กันลีกันธนาออกมาตาพุทธครับตอนนี้เสมอนี่ถือว่าเป็นกำไรเลยครับเจอกับผู้เล่นชุดนี้ของทีวีเซเว่นไม่ธรรมดากันเลยครับกลับมาหลังสุดจากมาหลายชายใหม่ถึงกันเลยครับกลับมาแก้ไขมาที่อาร์มลิทรให้มาทางด้านขวามาที่สาสวัสดิ์
อยู่ที่ทางด้านเจ้าอาร์ตปรินทร์ครับตีบอลมาจากวันนี้ทางด้านขับขวายังไงดีวันนี้ทีมงานของทีวีเซเว่นให้ทางด้านสหสวัสดิ์สหสวัสดิ์โยกไปโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาไปแล้วครับทางด้านทีมงานของทีพีเซเว่นและทางด้านสอนอ่าแล้วครับมาแล้วสอนเมกาจากบอลรับมาจากวันนี้และเสียบอลทีมงานของบ้านพุทธจะพาบอลตัดโต้ได้หรือไม่ได้จ้าตรงนี้พาบอลเลจี้กันไปทางด้านเจ้าอาร์มไปแล้วฝากมาจากวันนี้เบอร์หนึ่งสองมาดูแล้วก็หลุดออกข้างสนามไป
เอาครับกลับมาอีกครั้งตอนนี้ครับเวลาก็ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆมาตอนนี้ว่าทีวีเซเว่นเว้ยเออต้องเอาประตูขึ้นนำมาก่อนตอนนี้มาที่สาสวัสดิ์ศรีสาสหาสาวัดไหลขวาแล้วตอนนี้ก็ยังไงแตกกลับมาไม่ผ่านที่ผ่านแล้วมาที่บ้านตาพุธบ้านตาพุธแทงมาแล้วอันท้า
โอ้โห ยังอยู่
อ่านี่ครับมีอาการบาดเจ็บมาดูนิดนึงครับสาธารณะของผู้ชาตูของทีวีเซเว่นครับอย่างทางด้านของเจ้าโฟกอนุสรณ์อัตสาราก็ตอนนี้ครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
เกมจะต่อครับอยู่ที่ธนชโฟกเอามามาจังหวะนี้ครับไปแล้วทางด้านเนี่ยทางด้านเจ้าวัดวิ่งมาจังหวะนี้แล้วก็หลุดออกข้างสนามไปก็ได้เป็นลูกคิกอินโดนที่มาของเนี่ยบ้านตาพุทธครับ ในการขอเวลานอกจังหวะนี้ครับ โอ้โหร้านค้าก็ยังอยู่กับเรา <laughs> นี่ฮะแม่อยู่ยันคู่สุดท้ายไปเลยฮะ เนี่ยร้านโตเกียวก็ขายดีนะฮะโอ้โหนี่ฮะลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะน้ำมะพร้าวก็ยังอยู่ฮะมะพร้าวน้ำหอมฮะนี่ฮะ ร้านปลาหมึกก็ยังอยู่นะฮะโอ้โห เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อครับจังหวะนี้ครับ แต่เป็นลูกคิกอินของท่านทีมงานของบ้านตาพุธครับ ยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในคู่นี้ครับเปิดมาอย่างวันนี้ยังเก็บมาได้เอาละเจ้าวัดครับนี่เจ้าเทพเจ้างานวัดใต้ใต้แม่ยังไม่ผ่านจังหวะนี้ครับแต่เป็นลูกปัดออกมาได้แต่เป็นลูกคอร์เนอร์มาได้ทีมงานของ พี พี เซเว่น
เอาตอนนี้กลับมาสาหาชาวัดไหลมาทางขวาใครยาวกลับมาใหม่แล้วนี่ก็ยังไงแล้วแทงกลับมาไม่ผ่านแล้วนี่ก็ยังไงสวนกลับมาโยกหนึ่งโยกสองแล้วตอนนี้พี่เจ้ายาวไม่ผ่านเจ้าโฟกเลยครับกลับมาทางซ้ายมาที่เทพเจ้างานวัดขยับไปสอนเมกาเมกาไหลแล้วก็โอ้โห ไม่รู้ใจเลยตอนนี้ก็ทางเจ้าสองก็จะวัดที่กระบอลออกหลังไปกลับมาที่ผู้ชาตูทางด้านของนี่นะครับแต่บ้านตะพุธบ้านตะพุธมาขวายกข้ามาแล้วก็ไม่ผ่านทางด้านของเทพเจ้าเลยครับให้มาทางด้านขวาที่สอนเมกาสอนเมกาแปรติดบล็อกแล้วนี่กระบอลออกหลังไป
แล้วออกบอลโดยราชโฟครับออกมาให้ทางด้านเจ้าวัดเทพเจ้ากันวัดจังหวะนี้แล้วก็ วิดปึ้มยาวมาจังหวะนี้ก็หลุดออกหลังไปครับ
เล่นลุยกันต่อทางด้านของผู้สาตูตอนนี้ก็ทางด้านของเจ้าโฟอนุสรณ์เจ้าโฟให้มาทางขวาตอนนี้ก็ขยับไปที่สอนเมกาให้มาที่สหสวัสดิ์สหสวัสดิ์มาที่สอนเมกาย้อนกลับมาที่ฟองนนทพัฒน์เจ้าฟองให้มาที่สหสวัสดิ์ย้อนกลับมาเจ้าฟองมองอยู่เจ้าฟองรออยู่นี่เจ้าวัดเล่นช้ากันตอนนี้ก็ไปเองเฉยเจ้าวัดมาแล้วก็นี่ก็โดนเปลี่ยนเหลี่ยมเสียเหลี่ยมชิบหายเลยไปแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยลูกนี้ก็ยังไงดีบิดแล้วแปรมาตอนนี้ก็ติดบล็อกขยับกลับมาไปสอนเมกาเมกาให้มาที่ทางฝั่งเทพเจ้างานวัดเตะทิ้งออกข้างไป
ครับแต่ที่ออกข้ามไปก่อนได้ลูกกินเข้ามาครับไปแล้วก็ในบานของนี่ครับทีพีที่เป็นอันนั้นสหสวัสดิ์สหสวัสดิ์สหสวัสดิ์จะโยกซ้ายโยกขวามาแล้วครับย้อนคืนกลับมาก่อนวันละติมานของสหวัสดิ์ให้ทางด้านนี่ครับทางด้านจะสอนสอนเมฆาไหลหลังมาใส่สหสวัสดิ์ใส่ซ้ายก็หลุดออกหลังไป
เอาแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นจุดโทษคู่แรกคู่เดียวหรือเปล่าของรายการนี้ก็จะมาดูกันขยับมาตอนนี้ก็แยกได้บ้านตาพุธลูกนี้ก็ยังไงได้อยู่ไม่มีสัญญาณเล่นต่อไปวัยรุ่นอดทนกันหน่อยขยับมาทางซ้ายริมเส้นตัวนี้ จี้เข้ามา จี้เข้ามาลูกนี้ย้อนกลับมาแต่งกันไปแล้วนี่ก็ยังไงเซ็ตกันไปขยับมาทางด้านขวา
ครับเก็บบอลได้รัฐบาลตาพุธครับถือว่าสู้ได้ดีครับเป็นเด็กชุดนี้นี่ฮะนักเตะจากกระดานนี่ครับปทุมคงคานี่รุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีสู้มาจังหวะนี้พลิกมาไปแล้วจ้าจากวันนี้นะทีพีเเป็นอะไรสหสหวัฒน์สหวัฒน์มาแล้วก็จิ้มลูกที่สอ ไม่กา
เบแล้วก็เบแล้วก็เบแล้วก็เบ
กา
โอ้โหดีครับแม่สองประตูต่อหนึ่งกันตอนนี้ครับยิงคนเดียวสองเบสสองตุ่มตอนนั้นก็ตัวสองเมกา เอาแล้วว่าตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านตาพุธตอนนี้ก็สกอร์สองหนึ่งพอพูดถึงจุดโทษแม่งยิงนำเลยที่ปลายที่มีเซเว่นบอกว่าไม่อยากลุ้นอีกแล้วเพราะว่าอกหักไปเยอะเอาตอนนี้ก็กลับมาออกมาทางกับขวามาที่บ้านตาพุธได้อยู่ริมเส้นตอนนี้ก็จับเข้ามาแล้วจี้เข้ามาจับเข้ามาแล้วก็จี้เข้ามาบิดเข้าซ้ายได้บอลย้อนคืนหลังมาตั้งกันไปตอนนี้วิ่งมาแล้วก็ยังอยู่ที่บริเวณหมายเลขสิบตอนนี้บ้านตาพุธยิงเองเอ้า จะรักไก่ยิงตอนนี้ก็ไม่มีผลแล้วก็บอลออกหลังไป
อ่าแล้วออกบอลโดยทางด้านเจ้าโฟกเอาละมาจากวันนี้ทางด้านสหสวัสดิ์สหสวัสดิ์ศีสาพาบอลจี้มาจี้มาจังหวะนี้จังไงจะไปจังนี้โดนดักตัดแล้วโต้ได้หรือไม่ทางด้านบรรพุทธแหวกแหกมาแล้วใส่ซ้าย ยังอยู่
เอาตอนนี้ก็กลับมาทางซ้ายเจ้าวัดยกปานเจ้าฟอกตัวนี้ครับป่าไอ้นี่ครับป่าลิเบอรี่มาขาพ่อเดียวตอนนี้ก็มาจับบอลไว้ไม่ถึงตอนนี้กลับมาย้อนกลับมาเล่นกันใหม่ทางด้านหลังส่วนตรงนี้ก็มีโอกาสได้บุกได้ใช้กันต่อด้านหลังระวังกันด้านหลังระวังกันด้วยเซฟเพเพเซฟกลับมาทางด้านหลังอีกหนึ่งทีทางด้านของบ้านตาพุทธปิดเข้าซ้ายบ้านตาพุทธแทงเข้าซ้ายตอนนี้ก็จับบอลมาตรงกลางเติมแล้วว่าไม่ถึงก็ตอนนี้ก็จะขยับมาที่เจ้าฟ้องนนทพัฒน์นนทพัฒน์ให้มาที่เมกาย้อนกลับมาที่นนทพัฒน์ยัดมาตอนนี้ก็ทัชบอลออกข้างไปแล้วก็จะได้เป็นเวลานอกทันที
โอ้โหแล้วก็นาทีสุดท้าย โอ้ มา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 แล้วจ้า ทางด้านมาของ วัยรุ่นอยุธยาเอกกระดงครับพบกับกระดงทองนะกระดงทองครับมารับไปส่งชื่อด้วยนะกระดงทองครับมาแจ้งเบอร์เซอร์เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมาก มา standby ข้างสนามนะครับจะคุณจะไปครับ ทางด้านวัยรุ่นอยุธยาเอ็กกระดงกับกระดงทองครับมา standby ข้างสนามได้เลยครับ ส้มก็ได้ไหมอาจารย์
เอาตอนนี้ครับมาที่ผู้รักษาประตูใครยังมาใช้ตอนนี้ก็ได้ระวังกันแล้วตอนนี้แหวกหนึ่งแหวกสองมาเอาแล้วโคตรแข็งโคตรอันตรายแล้วตอนนี้ย้อนกลับมาแล้วก็ ฟาว นี่ครับเป็นการฟาวโดยการส่งคืนผู้รักษาประตูโดยที่ไม่สัมผัสผู้เล่นฝั่งตรงข้ามถือเป็นอินเล็กฟาว
เป็นโทษโดยอ้อมนะครับจังหวะนี้เป็นลูกโทษสองจังหวะครับ ดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับจะมีลูกไฟลูกสูตรหรือไม่มาชมกันครับ ทางด้านทีมงานของ ที พี เซเว่น
จากการคำนวณตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เดินเองครับโอ้ถ้าเกิดมองในแนวโน้มนะลูกนี้เลือกที่จะเขี่ยให้เพื่อนแล้วก็จบในจังหวะเดียวนี่ครับนะที่เรียกว่าลูกสู่ทางวิทยาศาสตร์ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นเสมอ
นี่ฮะ
จากการเล่นสองจังหวะครับพ่อแม่พี่น้องรอชมรอเชียร์ไหลซ้ายโอ้โหอีกแล้วล่ะหลักสูตรวิทยาศาสตร์จริงด้วยครับแล้วก็ตอนนี้กระบอลออกไป
โอ้โห เนี่ยซ้ายส่งส่งยิงข้ามคานออกเฉยเอาละครับแล้วก็
หมด
เว
เว้ย
ลา นักกีฬาจับไม้จับมือขอโทษขออภัยกันไป
แล้วก็ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองที
ทั้งสองทีม
นี่สนุกมากๆคู่นี้กันแลกกันไปสุดท้ายเป็นทีพีเซเว่น